สวัสดีครับเด็กๆวันนี้เราอยู่กันที่พัทยานะครับ โรงแรม Mövenpick นั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะพาเด็กๆมาเล่นน้ำทะเลกันเด็กๆเฮ้ยเฮ้ยไปเลยเหรอโอ้โห อินชอนมาถึงก็ลงทะเลเลย นี่ตอนนี้อินชอนลงไปแล้ว <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ4 โมงเย็นนะโอ้โหแดดกำลังจัดเลยตอนนี้ แม่เอก็ต้องคอยดูเด็กๆนะ <laughs> พี่อินชอนลงไปแล้วตัวกลมปุ๊กเลย <laughs> ตอนนี้น้ำค่อนข้างจะขึ้นสูงนะเด็กๆก็มีคนมาเที่ยวกันค่อนข้างเยอะเลยนะดูตอนนี้ แต่เด็กๆน้อยหน่อยนะครับโอ้ยโดนน้ำซัดแล้วโดนน้ำซัดแล้ว โอ้โหระวังครับพี่อินชอนกระเด็นเลยกระเด็นเลย โอ้โห เรามีอุปกรณ์ด้วยใช่ปะอุปกรณ์ขุดทราย มีปะมีปะพี่อินชอน
มี
ไหนอยู่ไหนอิเลมีอุปกรณ์ขุดทรายด้วยนี่ โอ้ยเหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอ อ้าวไหนโชว์สร้างปราสาททรายกันหน่อย โอ้โหนี่พี่อินชอนบอกว่ามีไดโนเสาร์ด้วยนะ ตอนนี้แม่เอก็จะมาช่วยเด็กๆสร้างปราสาททรายนะตอนนี้พี่อินชอนเขาพิมพ์เป็นลายไดโนเสาร์ก่อน
ได้อยู่ได้อยู่
ไหนยังไม่เห็นเหมือนไดโนเสาร์เลยอ่ะ
เดี๋ยว
<laughs> ไม่คล้ายเลยอ่ะ <laughs> นี่อีเลทำอะไรเอ่ยโอ้ร่อนทรายร่อนทรายโอ้โหนี่วิศวะในการก่อสร้างบ้านหรือเปล่าครับเนี่ยร่อนทรายละเอียด
นี่หอย
<laughs> อ่ะน้องนิเลตอนนี้ทรายเต็มตัวแล้วนะอ่ะเริ่มเลยเริ่มเลยขุดทรายเลยปื๊ดปื๊ดหาทำเลในการสร้างภูเขาก่อนตอนนี้ พี่อินชอนก็ร่อนทรายไปนะครับตอนนี้ทรายเข้าหน้าเข้าตาแล้ว <laughs> นี่ดูอินชอนปาดทรายดูทรายเปื้อนหน้าระวังเข้าตานะ <laughs> เอาเลยครับ
เราไปล้างทะเลทีหลัง
โอ้ยอินเลสนุกขี้มูกไหลเลยอะตอนนี้โอ้ยขี้มูกไหลเช็ดได้ปะแม่เช็ดได้ปะ
เอาเช็ดแขนเสื้อมา
เอาเช็ดก่อนเช็ดก่อน
โอเค
ตอนนี้น้องอินเลก็พยายามจะสร้างภูเขาทรายนะ
นี่ไงมามีอันนี้ตักด้วย
เอาเลยครับเอาเลยครับสร้างเลยสร้างเลย นี่เริ่มขึ้นละเริ่มขึ้นละโอ้โห
แล้วก็มีขึ้นภูเขากับลูกเขาด้วยนี่ไง
เหรอโอ้โหแบบนี้เลยเหรอ
นี่ต้องขุดขึ้นไปก่อนเอาสูง
เฮ้ยแต่ทรายรอบนี้ไม่ค่อยขาวนะ
ใช่
มันออกเป็นเหมือนทรายแม่น้ำอะ ทรายสีน้ำตาลน้ำตาล แม่เอก็ช่วยเด็กๆสร้าง ลูกเล็กๆนะครับ
นี่ได้หอยหรืออะไรแล้ว
ฝังเลย ไหนยินชอนเจออะไรอ่ะ อุ้ยมีหอยเหรอ โอ้หอยเล็กๆนะ
เปลือกหอย
โอ้โหแต่เราไม่รู้
โอ้ต้องไปลอดตรงนู้นมันจะเยอะ
ตรงนู้นเยอะเหรอไหนพี่ชอนพาไปดูหน่อยสิ
เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อน
เอาเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บหอยก่อน
เฮ้ยเจอหอยด้วย
ไหนอีเลก็เจอเหมือนกันเหรอโอ้โหหอยที่นี่เยอะนะเนี่ย
ได้ เอาใส่ในนี้เอาใส่ในนี้
อ้าวใส่รวมกันใส่รวมกันไว้นะครับเด็ก
งั้นเราเอาไปตรงนู้น
ๆอ่ะไป พี่ชอนไปหาหอยกัน ไปเร็ว
ตรงนี้เยอะเลย
ตรงนี้เยอะเหรอ
ใช้ที่ขุดมาก่อน
ไหนอ่ะ <laughs> เฮ้ยอีเลหามั่ง
ไม่ใช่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 ต้องทำแบบนี้
นี่ตรงนี้พ่อว่าเยอะกว่าอีกนะ ตรงริมเนี้ย เนี่ยแถวแถวเนี้ย เนี่ยที่มันขึ้นมาเกยตรงเนี้ยเปลือกหอยเต็มเลย อ๋อต้องเอามาร่อนตรงนี้ด้วยเหรอ
ก็ต้องมีน้ำด้วย
ต้องมีน้ำด้วย เอาลงไปในน้ำอีกรอบนึง <laughs> พี่จอนลงไปอีกแล้วอีกรอบนึง <laughs> ไหนอิเลได้เปล่า <laughs> โอ้ย สนุกสนุกกันใหญ่ไหนได้เยอะเปล่า โอ้โห จะเป็นเปลือกเล็กๆนะ พี่ช้อนไปล้างหน้าในน้ำทะเลก่อนปะ <laughs> มีทรายเต็มหน้าเลย เอาลงโดนลงไปเลย โอ้โห ลงไปแล้วนะครับตอนนี้ ไหนหันมาดูก่อนสิ ไม่มีทรายแล้ว ทะเลของแท้เปล่า เค็มเปล่า เค็มใช่ไหม <laughs> อุ้ยขึ้นแรงอ่ะ ขึ้นแรง ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว โอ้ยขึ้นแรงมาก ตุ้ยตุ้ยเลย น้ำทะเลมันเค็มอ่ะเนาะไปะเราไปสร้างภูเขาต่อ นี่ โอ้ย เอาลูกโตๆเลยพี่ชอนช่วยทำให้ลูกใหญ่ๆหน่อยดิ ใหญ่ๆเลย <laughs> อินชอนหวงภูเขา
จะไปอะไรต่อ
กอดภูเขา เอาเลยครับร่อนทรายต่อเลยไปเอาหอยมาด้วยนะ อิเลก็เป็นหน่วยร่อนหอยนะครับ จะเอาหอยมาประดับไว้ที่ภูเขาลูกนี้ หน้าตามีแต่ทราย ทรายติดคอแล้วตอนนี้ <laughs> ติดคอติดแขนเต็มแล้ว นี่นะครับภูเขาทรายของเรา ลูกเล็กๆ <laughs> น่ารักน่ารัก อ้าวน้องอีเลเอาอะไรมา
หอย
อ๋อเอาหอยเอาใส่เลย
ไปเลย
โอ้โหลงไปแล้วอีเลไปหาหอยต่อเร็ว ไปเร็วขุดต่อขุดต่อไหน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  เจอตัวใหญ่ๆยัง เจอตัวใหญ่ๆยัง โอ้โหอีเลแบบขุดใหญ่เลย แต่ยังไม่เจอเนาะยังไม่เจอหอยตัวใหญ่นะ มีปูมั้งเปล่า
ยังเลย
ยังไม่เจอปูเลยนะ
ปูมันต้องมีรูเล็กๆ
อ๋อต้องมีรูเล็กๆด้วยเหรอ โอ้โห เก่งจังเลยรู้ด้วยว่าต้องหาปูยังไง เราจะได้ปูไปกินไหมครับวันนี้ เป็นชาวประมงตัวเล็ก อ้าว ต้องไปร่อนในน้ำด้วยเหรอ โอ้โห เอาลงน้ำ โอ้โห หายหมดแล้ว สายหายหมดแล้ว ไหนดูสิ ดูสิร่อนแล้วเป็นยังไง โอ้โห กระเด็นออกหมดแล้วอีเล่ เอาครับ อีเลไปไหนแล้ว อีเลเขาไปทำอะไรอีกแล้ว วิ่งมาอีกแล้ว เอาอะไรมาครับเนี่ยอีเล เอาหอยมาอีกแล้วเหรอ
เอาใส่หมด
โอ้ขยันหาจริงหอยเนี่ย
อย่ากัดแบบนั้นสิ
<laughs> เป็นภูเขาเหลี่ยมอีกแล้วอ่ะ <laughs> อ่ะไหนดูซิดูซิ
หอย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 สัง
โอ้โห นี่บรรยากาศช่วงเย็นนี้อย่างดีเลยนะ ไม่ร้อนด้วย อากาศเย็นๆสบายๆ มีลมเรื่อยๆ ไหนไหนไหนเป็นรูปอะไรอ่ะ โอ้หอยอะไรอ่ะ
หอยอะไร
หอยสังเหรอ ไหนไหนดูสิ มันเหมือนก้อนอุนจิอ่ะ <laughs>
แล้วครับขึ้นกับลงจากครับ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าตอนเสร็จจะเป็นยังไงนะภูเขาลูกนี้
อ้าวมีลงด้วยขึ้นกับลง
เอาอีเลทำลายซะแล้ว โอ้แม่มองบนเลย <laughs> ไปซะแล้วครับภูเขาของเราไม่ทันได้เสร็จ น้องอีเลทลายไปแล้วพี่อินชอนไปล้างตัวในทะเลเร็ว ไป ลงไปเลย โอ้โห โอ้โห ซัดกระเด็นเลย โอ้โหโดนน้ำทะเลอีกแล้ว โอ้โห อุ้ยนี่ได้เต็มเลย มีเปลือกหอยสวยๆเปล่า
ได้หอยเต๋
ไหนโอ้มีอีกแล้ว โอ้โห ว้าย <laughs> เอาไปไหมลงทะเลกันไปเลยสองแม่ลูก โอ้แต่คลื่นแรงนะ คลื่นแรงอยู่ โอ้โห อินชอนกระเด็น อินชอนถึงก็กระเด็นเลย โอ้โห มาแล้วครับอินเล เอาอะไรมาให้เอาทรายมาให้อีกแล้ว ลงไปล้างน้ำต่อ น้องอิเลชอบล้างทราย <laughs> โอ้โหโอ้โหสุดยอดเลย
นี่คือหอยที่เราเอาขึ้นมาได้
อะไรอะได้อะไรมาอีกแล้วอะ
หอ
เปลือกหอยเปลือกหอยนิดเดียวเองมันเป็นเศษๆมัน
ย
ไหนโอ้โหเหมือนเดิมเลย เอาละครับตอนนี้แม่เอไปกับพี่อินชอนแล้วลงน้ำทะเลกันแล้วนะ อุ้ย อุ้ยบรรยากาศแบบดีมากอะ บรรยากาศดีๆเอ้าน้องอีเลไปเลยครับตามแม่เอไปเลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เราอยู่ตรงนี้ตื้นๆ โอ้ยสำลักเลยแหวะแหวะแหวะ <laughs> อ่ะอินเลบอกขอแถวนี้พอไม่กล้าไปเยอะกลัว <laughs> โอ้ยล้มล้มล้ม เอาล้มอีกแล้ว <laughs> อิเลลงไปเล่นน้ำก่อนเร็วไปเลย อิเลลงไปเลยเอาแค่นี้พอ <laughs> อิเลบอกไม่อยากไปไกลน้ำแรง โอ้โห <laughs> ดูพี่ชอนเขาจะดูมีความสุขกับเพื่อนเลยนะดูกระโดดใหญ่เลยโอ้โหพลังเยอะพลังเยอะ นี่นะครับ สำหรับคนที่อยากนั่งโง่ๆริมทะเลเป็นแบบนี้นี่เองโอ้ยโดนน้ำซัดกระเด็นโอ้โห กระเด็นไปเลยโอ้โห มันสนุกตรงนี้แหละมาเล่นทะเลนะมันมีคลื่นซัดตลอดเวลาเลยนะเป็นไงพี่จอนสนุกไหม สนุกโอ้โหโดนนี่ขนาดเราอยู่กันริมหาดเองนะ <laughs> วันนี้น้ำค่อนข้างขึ้นสูงและแรงนะเด็กๆโอ้โห มาแล้วครับน้องอิเลลงไหมน้องอิเลก็ไม่ลงลึกนะน้องอิเลเล่นแถวๆนี้พอโอ้โหพี่จอน เค็มไหมลูก ทะเลของแท้ต้องเค็ม <laughs> เด็กๆดูนี่นะพระอาทิตย์ตกตอนเย็นๆสวยมากเลยตอนนี้เป็นเวลา4 โมง 5 โมงนะ ดูดิ สวยๆ ท้องฟ้าสีส้มๆสวยเลย พี่ชอนไปไหนครับเนี่ยอย่าไปไกลนะ อู้น้ำลึกนะน้ำขึ้นสูงวันเนี้ย โอ้โห แช่แค่นี้พอแล้ว แค่นี้ก็ฟินแล้ว โอ้โห แค่นี้ก็สนุกมากๆแล้วอะโอ้โหเพราะคลื่นแรงเล่นมันเล่นมัน โอ้โหกระเด็นโอ้ยอินเล่ ตูดออก อินเล่ตูดโผล่ อันนี้18บวกหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห กางเกงจะหลุดแล้ว เดี๋ยวให้แม่เอใส่ก่อน
ย้อนไปก่อนนี่คืออาหารปลา
ไหนไหนอาหารปลาไม่ใช่ อันนั้นทราย ปลาไม่กินทราย ครับ เจออะไรอีกแล้วครับ น้องอินเล โอ้โห เจอหอย โอ้โห น้องอินเลนี่หาหอยเก่งๆ โอ้โห สุดยอด โอ้โห โอ้โห แรงมากเลยคลื่น แหมแรงแบบประทับใจมากเลยนะ โอ้โห นี่แม่เอเขาเจออะไรดูสิ ไหนดูสิ โอ้โห อันนี้สวยเลย
หอยอะไรนะ
หอยอะไรก็ไม่รู้แต่สวยนะ ไหนของอิเลก็เจอเหมือนกันเหรออ๋ออันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นเมล็ดพืช อ้าวเฟี้ยงลงไปเลย <laughs> อ้าว
จะเพียงนี่แล้ว
เปลือกหอยนะ อ้าวคืนสู่ทะเลโยนไปเลย ไปแล้ว โยนเลย โอ้โห ไปแล้ว หาไม่เจอแล้วลงไปในน้ำลึกแล้วว่ายน้ำหนีแล้ว ไหนไหนไหน อันนี้เป็นเมล็ดพืช เอาครับเด็กๆ มาเร็ว เดี๋ยวเราไปเดินสำรวจชายหาด อุ้ย <laughs> ไม่ทันไรเลยล้มแล้วเพราะคลื่นมันแรงมากกว่านี้ โอ้โห ซัดแบบกระเด็นเลยอ่ะ <laughs> ไปแม่เอ เดี๋ยวพาเด็กๆเดินเล่นชายหาดดูบ้าง ไปหาหอยสวยๆ มีสวยๆบอกด้วยนะ <laughs> เอามาเร็วครับ เด็กๆมาเลย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว <laughs> โอ้โหระวังลมนะ เพราะว่าคลื่นแรง
หอยก็บาดเจ็บด้วย
มา เดี๋ยวพาอินชอนไปขึ้นเรือ อินชอนกับเอเลียไปขึ้นเรือกัน ปึ๊บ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 วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว โอ้โห ขอนั่ง action หน่อยก็ยังดีนะ แบบไม่ต้องพายออกไป ว่าไงครับ ชาวประมงสองคนนี้จะออกไปหาล่าปลาอะไรกันดี <laughs> พายบนบกเลยเหรอ โอ้โห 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 เอาอย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน ให้น้องมั่ง ให้น้องมั่ง อ้าว ต่อไปน้องอิเล ลองเป็นคนพาย เอ้าล้มไปแล้ว เจ็บหรือเปล่า <laughs> ไม่เจ็บเนาะ ไม่เจ็บเนาะอ่ะ ไปครับน้องอิเล ออกเรือไปล่าปลากัน โอ้โห น้องอิเลยังจับไม้พายไม่ได้เลยตอนนี้ <laughs> อ่ะ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาเด็กๆมาเดินเล่นริมชายหาดบ้าง จะได้รู้ว่ามีอะไรบ้างนะ มาเลยครับ มาเลยครับ เมื่อกี้เดินริมน้ำริมชายหาดเราก็เดินยากนะ มาเดินบนทรายก็เดินยากเหมือนกัน พี่ช้อน เละดิเนี่ย เละทรายเลย ล้มทีเดียวเละเลยเอาไปไปไปเดินเดินเดิน นี่แม่เอเขามีเรือให้เราเล่นด้วยนะ ดูดิ โอ้โห มีเสื้อชูชีพให้ด้วย แต่วันนี้น้ำขึ้นสูงแล้วก็ขึ้นแรง เราพายไม่ไหวแน่นอน พีนชอนเดินมาล้างน้ำก่อนเร็ว เมื่อกี้ล้มไปทรายเต็มตัวเลย <laughs> โอ้โห ล้างก่อน
หน้าได้ไหม
ล้างก่อน ล้างก่อน
เดี๋ยวค่อยไปล้าง
อุ้ย อินชอนนี่เลตรงนู้นมีลูกบอลยักษ์ด้วยนะนู่นนู่น ตรงนู้นนู่นนู่น
โอ้โห
อ๋อ มีลูกบอลยักษ์แบบนั้นด้วย เจ๋งอ่ะ <laughs> อ้าวเด็กๆมาเลยล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้วเดี๋ยวเพราะว่าพอก่อนเนาะเล่นน้ำทะเลเพราะว่ามันเริ่มเย็นมากแล้วสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพี่อินชอนและน้องอินเลในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ bye bye ครับ